สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีพี่น้องเมื่อทุกผู้ทุกคนนะครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี บ่าวกาล Channel นะครับ มื้อนี้ผมก็ได้เมนู บักหอยปังครับ หอยปังหอยใหญ่เน้นๆนะครับ มื้อนี้มากับศรีภรรยานะครับ สวัสดีพี่น้องนะต่อ
สวัสดีจ้า
นี่นะครับ บ่บ่หลายนะครับ ขออนุญาต
อีเธอมันคือบ่ออก
กิน กินเลยนะครับ อุ้ย
มันบ่ออกเลย <laughs>
อืม
เอา มันก็หลายอยู่ อืมก็น่าสิช่วย
มาพี่น้อง อืม มือหัวนี่พี่น้อง โอ้เบิ่งจานเขา
เอาดากมันคือบ่ออกล่ะฮึ พี่น้องดากมันบ่ออกเลย เฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิออก เกือบแล้ว
โอ้หวาน ไม่กินเลยพี่น้อง บักหอย
เฮ้ย ออกบ่น่ะ
มันต้องเคาะแม่นบ่พี่น้อง ดากมันนี่ ผู้เฒ่าเพิ่นพาเคาะดากพร้อมเลย บักหอยนาบักหอยปัง แต่ผมเอาบ่ออกดอก
ได้บ่
บ่ออกดอกพี่น้อง มาครับ มากินกัน คง เบิ่งทางหนึ่งอั่นเคาะบนดากบักหอยเด้อพี่น้อง โอ้แต่ว่ามีแต่หอย ซีฟู้ดหวานๆนะครับ
ซีฟูดมันหวานติ
แซ่บครับ ผมว่า กินแต่ตำบักหุ่งบ้านบ้านที่คักกว่า
นี่ ว้าว ดึงๆเลย อ่ะเธอ เขาให้เธอ
กินเลย
ไม่ เขาให้เธอ
นี่
เอา สลับกัน <laughs> มาจ้าพี่น้องกินนำกันจ้า อืม
ขออนุญาตนะครับ ครับนี่ อืม
เป็นไงเธอ ใช่ปะ
โอ้ บอกกันอีกแกพี่น้อง
ขอโทษค่ะ เออ
มาสิมาสิ
แกบ่อาย
เนี่ย
ย้านเธอบ่ได้กิน เอาหัวให้เมียกินก็ได้เด้อ <laughs> เธอกิน
แม่ วันนี้แม่พี่น้อง
เอาไปไกลๆเป็นมือ
เห็นบ่ครับ ขออนุญาตใส่มือเลยนะ
มีแต่หัวใหญ่ๆเลยจ้ะมึง
อืม
มันบ่ได้กินดากมันดอก มันกินยาก อืม เอาดากมันบ่ เอามันดอกมัน เอาเนี่ย
ขออนุญาตทุบดากนะ อืม ผมบ่ถนัดแล้วครับขออนุญาตใส่มือนะครับ พี่น้อง กินแบบบ้านๆไปเลยครับ ขอโทษขออภัย พี่น้องทุกคนนะครับ
มีปลาทอดนำจ้า ร้อนแรง ร้อนนี่นะ เขาเฮ็ดให้กิน
แซ่บๆเหมือนกันครับ พี่น้อง ฝากพี่น้องกดแชร์ กดไลค์ให้ ช่องบ่าวกาล Channel นำนะครับ มัน
อุ๊ย
พี่น้อง
เธอคือเฮ็ดได้
หัวนี่ไหม ออกมาเหมือนพวงเลยครับ มาพี่น้องแซ่บๆครับนี่
เธอมันบ่ขมติ นี่จ้าพี่น้อง อู้หัวใหญ่บักคัก อ้าว อันนี้ของเธอ เขากินดากมันบ่เป็น เพราะย้านมันขม กินเลยแต่ตูดมัน ฉันไม่กิน
อืม เมื่อตอนนั้นนะพี่น้องแซ่บครับอย่าบอกเนาะเดี๋ยวเริ่มสีน้ำตาแตกก็ได้พี่น้องจิ้มหลายโพดเผ็ดผมคนบ่มักเผ็ดปานใดเนาะครับครับพี่น้องคลิปนี้ผมก็ขออนุญาตพอไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวกาล Channel นะครับ กับศรีภรรยาเนี่ยครับศรีภรรยาเพิ่นก็อยากเข้ากล้องนำนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้เพิ่นนำด้วยครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ สวัสดีครับ
นี่จ้า